ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องวันศุกร์ที่20ธันวาคม67ลาวพัฒนาออก215 092ครับเลขล่างเขาออก50เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับของพ่อช่างคมและพี่น้องเรื่องงวดที่ผ่านมานะครับพี่น้อง ครับวันศุกร์ที่20ธันวาคม2567ลาวพัฒนาพ่อช่างคม บนล่างวิ่งรูด2กับ3เน้นที่3พี่น้อง ครับชุดปิ้นกับ789เนาะพี่น้องเนาะ ครับพอไปเน้นที่38 39พี่น้องออก92ครับแต่พอสังคมให้29นะพี่น้องเด้อ ครับผู้ใดกลับตัวไว้ก็สิโศกมันกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับมื้อนี้ก็มาแล้วพี่น้อง ครับพ่อเตรียมพามาติดตามต่ออีกเนาะครับเนาะกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ โอ้ ใกล้ๆอย่างนั้นกันพี่น้อง ครับ วันจันทร์ที่23นะพี่น้องเนาะ ครับ ชัดเจนบ่พี่น้อง ครับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งลูด 3 กับ 4 พี่น้อง ครับงวดนี้เน้นทั้ง2ตัวได้พี่น้องเด้อ <laughs> งวดนี้ บวกาเน้นตัวเดียวพี่น้อง <laughs> ครับชุดวินนะพี่น้อง 7 8 9นะครับ ชุดวิน7 8 9นะพี่น้องเนาะ ครับส่วนจับคู่ 3 3 7 3 8 3 9นะครับ หลักสี่พี่น้อง 4 7 4 8 4 9นะครับ ครับ มาในส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อพอสังคมเน้นให้ที่ 38 48นะครับ เอาตัวที่บนเน้นได้พี่น้องเด้อเอาเป็นคู่โตแล้วก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ ครับและที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ ครับมาเบิ่งเลข3ตัวพี่น้อง 047 938นะครับ ครับเน้นที่938พี่น้อง ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ พี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับวันจันทร์ที่23ธันวาคม ครับ2567นะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด3กับ4เนาะพี่น้องเนาะ ครับจุดวิ่งก็7 8 9นะครับ ครับ37 38 39 47 48 49นะพี่น้องเนาะเน้น38 48เอาตัวที่บนเน้นมักสอบตัวได้เฮากับพิจารณามึงเอาได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับเลข3ตัวกับ0 4 7 9 3 8ตัวเน้นพี่น้องเนาะ ครับประเตรียมขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมนะครับ ที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้องขอให้สุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม